สวัสดีครับน้องๆ เป็นยังไงบ้างคิดถึงพี่ทอมแคทบ้างไหม อ่า วันนี้พวกเราจะมาร้องเพลง นิ้วอยู่ไหน หนึ่งสองสามนิ้วโป้งอยู่ไหน นิ้วโป้งอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี นิ้วชี้อยู่ไหน นิ้วชี้อยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี นิ้วกลางอยู่ไหน นิ้วกลางอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี นิ้วนางอยู่ไหน นิ้วนางอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี นิ้วก้อยอยู่ไหน นิ้วก้อยอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี มือฉันอยู่ไหน มือฉันอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ ร้องเพลงตามพี่ทอมแคทได้ไหมครับ วันนี้ก็ขอจบการร้องเพลง นิ้วอยู่ไหน แต่เพียงเท่านี้ คลิปหน้าอย่าลืมติดตามพี่ทอมแคทอีกนะครับ ว่าเราจะไปร้องเพลงอะไร ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้พี่ทอมแคทด้วยนะครับ บ๊ายบาย รักนะจุ๊บจุ๊บเด็กๆ